สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้เนี่ยเรามาอยู่กับ iPhone 13 pro โอเค นี่ก็คือเป็นตัวของกล่อง iPhone นะครับ ที่คือกล่องมันมาก็มาอย่างนี้แหละ ผมว่าหลายเจ้าเขาคงแกะรีวิวไปแล้ว เนี่ยอันนี้จะมีเป็นเอ่อ paper กระดาษนะครับ แล้วก็ ติดออกมานะครับ ก็จะมีเอ่อเข็มจิ้มซิม เข็มจิ้มซิม แล้วก็จะมีกล่องคู่มือต่างๆนะครับ แล้วก็มีเป็นเอ่อสติกเกอร์ของ Apple ก็รู้สึกว่า มันจะให้มาเป็นกระดาษเหมือนกระดาษว่าวที่หลายๆเจ้าเขารีวิวไปก็จริงนะครับ ทีนี้ผมจะไม่พูดถึงตรงนี้มากนะครับ มาดูตัวเครื่องกันดีกว่านะครับ เพราะว่าอันนี้ หลายสำนักก็รีวิวไปแล้ว ในกล่องไม่มีแถมหัวชาร์จมาให้นะครับ ก็มีแค่สาย Lightning to ยู เอส บี ซี มาให้นะครับ แค่นั้นจบง่ายๆ เพราะว่าเขาบอกว่าเขารักโลกนะครับ นี่จะเป็นตัว iPhone ซึ่งผมใส่โครงใส่เคสแล้วเรียบร้อยนะครับ ก็ด้านหลังก็จะเป็นเอ่อเป็นเคสใสนี่แหละ อันนี้เป็นสีตัวกาไฟนะครับ เป็นสีดำนะครับ ถ้าเกิดว่าใครจะซื้อเนี่ยก็ไปดูเครื่องได้ที่ ตามช็อปใหญ่ๆอ่ะมันไม่ค่อยมีของหรอก คุณต้องไปตามช็อปเล็กๆนะครับ อันนี้ผมไปซื้อ ได้ที่ เอ ไอ เอส นะครับ ก็ซื้อมาใช้เองนะครับ ก็คือถ้าเกิดคุณไปดูตามช็อปใหญ่ๆ พวกช็อป ทู ช็อป เอ เอส ดี แท็ก สาขาใหญ่อ่ะมันไม่ค่อยมีของหรอก คุณต้องไปตามช็อปเล็กๆ อันนี้ผมไปได้มาแบบช็อปเล็กๆ ช็อปเล็กมากนะครับ ก็เลยไปได้เครื่องนี้มา มีของพอดี ไอตัวเคสใสนี้ก็เป็นเคสของ Cloboo นะครับ มันเขาเขียนสัญลักษณ์ไว้ ไม่รู้เห็นหรือเปล่า เขาจะเขียนไว้ เล็กๆนะครับ ก็คือ Cloboo ตรงนี้นะครับ ตัวเครื่องก็จะเป็นเหมือนเป็น สีดำด้านนะครับ มันก็จะแบบเงาๆหน่อย อันนี้ผมติดฟิล์มข้างหลังแล้ว แล้วก็ตัวกล้อง ก็คือผมก็ติดไอตัว ครอบเลนไปเห็นว่ามันจะเป็นแบบว่าเป็นกลมๆอ่ะนะครับ ก็คือมันเป็นตัวที่กันไม่ให้เวลาเราวางอ่ะเลนส์มันจะได้ไม่ต้องไปโดนพื้นโดยตรงนะครับ มันก็มันก็มีตัวครอบอยู่ นี่ผมก็ติดไปเป็นที่เรียบร้อย ก็คือเหมือนเป็นของโฟกัสนะครับ ก็ติดเข้ามา มันก็จะเป็นตัวเหมือนเป็นตัวชิ้นเลนครอบเลนลงไปเลยสามรูนะครับ อ่าสามอัน แล้วก็อันนี้ก็จะมีฟิล์มใสอยู่นะครับ อันนี้ก็เป็นฟิล์มด้านข้างหลัง นะครับ ก็ ประมาณนี้ ด้านหน้าก็เป็นฟิล์มกระจกติดไปแล้วเรียบร้อยนะครับ เอาทีนี้ มาว่าเรื่องของเรากันดีกว่า คืออันนี้ผมซื้อมานะครับ ใครที่จะซื้อ iPhone สิบสาม ก็สิ่งที่คุณซื้อมาเลยคุณจะเจอปัญหาอย่างแรกนะครับ ก็คือเรื่องของกล้อง นะครับ กล้องเนี่ยเวลาเราถ่ายวิดีโอมันจะกระตุก นี่เป็นเลน เลนธรรมดา สมมติผมเอากล่องมา อันนี้ก็คือเป็นเลนเลน เลนส์วายปกติใช่ปะถ้าเกิดผมปรับเป็นตัวของ วิดีโออะ เวลาเราถ่ายอะ กดถ่ายปุ๊บ นี่เป็นเลนส์วายนะครับ ซูมไปใกล้ๆ อ๋อ อันนี้มัน อันนี้มัน มันยังไม่ได้รองรับ ตัว เอ่อ เลนส์ macro มันไม่ได้รองรับตัว สี่ เค ผมต้องปรับใหม่เป็น Full เอช ดี อ่า โอเค ทีนี้ ลองสังเกตดูนะครับ อันนี้ผมจะเป็นเลนส์ เลนส์วายก่อนนะ ถ่ายวิดีโอปุ๊บ ซูมเข้าไป อ่า เห็นปะ ชิ้นเลนมัน มันจะกระตุกอะนะครับ อันนี้คือต้องรอทาง Apple เขาแก้ก่อน อันนี้เดี๋ยวผมถ่ายให้ดูใหม่นะครับ ก็คือนี่เป็น เลนส์ เลนส์วายปกตินะครับ ผมจะถ่ายแบบซูมเข้าไป กดถ่ายปุ๊บ น่ะ มันจะกระตุกนิดนึง อันนี้คือเป็นปัญหาแรกที่คุณจะต้องเจอแน่นอน แล้วคุณจะต้องรอตัวของ Apple อัปเดตซอฟต์แวร์ให้นะครับ อ่ะ ทีนี้มาดูอันที่สองก็คือเรื่องของ App Store นะครับ App Store เข้ามาปุ๊บ เนี่ย มันจะขึ้นว่า cannot connect to App Store ก็คือไม่สามารถเชื่อมต่อกับ App Store ได้ สิ่งที่คุณต้องทำต่อไปก็คือกด retry อ่า กด retry ไป เนี่ย มันถึงจะโหลดหน้าให้นะครับ เนี่ย อันนี้ผมไม่ทราบเหมือนกันว่ามันเป็นปัญหาที่อะไรนะครับ ซึ่งต่อ Wi-Fi ก็เป็นต่อ สามจี สี่จี ต่อ ห้าจี ก็เป็นเหมือนกันนะครับ เนี่ย กด retry แล้วกด retry เนี่ย มันจะประมาณนี้นะครับ ซึ่งก็ต้องรอทางของ Apple เขาอัปเดตซอฟต์แวร์ให้อีกทีหนึ่ง ถามว่าตัวของตัวโทรศัพท์มันลื่นไหม ผมบอกเลยว่ามันมันลื่นอยู่แล้วแหละ เพราะมันเป็น เอ่อ มันเป็นเครื่องใหม่นะครับ มันก็จะ ลื่น หน้าจอมันก็แบบลื่นดี หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์นะครับ เจ๋งดีนะครับ แล้วก็เรื่องของการเล่นเกมอะไรผมว่ามันก็โอเคนะ โอเคเลย เรื่องของกล้องนะครับ เรื่องของกล้องก็ มีสามเลนส์ใช่ไหม สามเลนส์ก็มี เอ่อ เลนส์ wide แล้วก็เลนส์ เลนส์ wide รู้สึกว่าจะอยู่ตัวล่างนะครับ แล้วก็เลนส์ เอ่อ macro รู้สึกจะอยู่อันนี้ นะ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ แล้วก็เลนส์ tele ก็รู้สึกจะอยู่ตัวตัวบนมั้ง ภาพถ่ายที่ได้ออกมามันก็คมนะ ผมว่ามันก็ มันก็โอเคเลยนะครับ มันก็โอเคเลยสำหรับตัวของ iPhone อันนี้ก็เป็น กล่องให้มาก็เป็นกล่องกระดาษรักโลก แต่ไม่รักผู้ใช้เท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็เป็นเอ่อที่เขาโปรโมทไว้ก็คือเป็น Live Text นะครับ ก็คือสามารถอ่านข้อความได้ กดข้อความ เนี่ยมันจะประมาณเนี้ย แล้วก็สามารถคัดลอกข้อความอะไรได้ แต่ว่าเหมือน Live Text จะยังไม่รองรับภาษาไทยนะครับ คุณก็ลอง ลองดูแล้วกัน เพราะว่าผมเคยผมเอามาใช้แล้ว Live Text อะยังไม่รองรับภาษาไทย มันรองรับได้แค่ฟอนต์ภาษาอังกฤษที่ เป็นฟอนต์ที่มันเป็นต้องแบบคมอะเป็นฟอนต์ sans พวก sans serif อะไรอย่างเงี้ย มันอ่านได้อยู่ แต่ถ้าเกิดเป็นฟอนต์ที่มันแบบแปลกๆอ่ะ มันก็อ่านไม่ได้ละ แล้วก็ภาษาไทยยังไม่รองรับนะครับ เรื่องของ Live Text เนี่ย อันนี้ภาษาอังกฤษอ่ะ คือมัน มัน มันอ่านได้เว้ย แต่พอเป็นภาษาไทยอ่ะ มันจะอ่านไม่ออก ตรงที่มันอ่านไม่ออก มันก็คือมันไม่สามารถที่จะ mark ได้ไง เห็นไหม ตรงเนี้ยคือมันอ่านไม่ออกนะครับ มันก็จะ mark ไม่ได้ประมาณนี้ อันนี้ผมย้ายจากฝั่งของ Android มา iPhone นะครับ สิ่งที่ผมเจอก็คือเรื่องของ นี่เลย นาฬิกาที่เป็น Android นะครับ Android Wear โอ เอส นั่นแหละ เอามาใช้กับ iPhone คือมันใช้ยากมากนะครับ ก็คือเรื่องของการเชื่อมต่อเนี่ย มันเชื่อมต่อยากมากนะครับ มันไม่เหมือนถ้าเกิดเป็น Android กับ Android ด้วยกันมันก็แค่แบบว่า เอ่อ เปิดบลูทูธแล้วก็ซิงค์หากันมันก็ได้แล้ว แต่ว่าถ้าเป็น iOS กับตัว Smart Watch ที่เป็น wear โอ เอส เนี่ย มันจะแบบว่า มันเชื่อมต่อกันยากอะนะครับ แล้วก็ฟีเจอร์ต่างๆ ก็เหมือนจะถูกจำกัดไปค่อนข้างเยอะ อย่างเช่น การโทรศัพท์ผ่านนาฬิกาอย่างเงี้ยก็ทำไม่ได้นะครับ แล้วก็เรื่องของการตอบกลับข้อความผ่านทางนาฬิกาอย่างเงี้ยก็ทำไม่ได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ คือเหมือน Apple ต้องการให้เราใช้ตัวของ Apple Watch เท่านั้นสรุปง่ายๆก็ประมาณนี้ ตัวนาฬิกาก็คือต่อจากตอนถ้าอยู่บน Android เหมือนกัน มันก็จะสามารถตอบกลับข้อความได้ แล้วก็ โทรเข้าโทรออกได้รับสายได้อะไรอย่างนี้ แต่พอมาอยู่บน iPhone ปุ๊บ หนึ่ง เชื่อมต่อยาก สอง ก็คือ ไม่สามารถโทรเข้าโทรออกได้ แต่ว่ามีการแจ้งเตือนเข้ามานะ มันก็มีการการแจ้งเตือนเข้ามา แต่ว่าคุณจะไม่สามารถตอบกลับข้อความผ่านทางนาฬิกาได้ คุณต้องมาเปิดโทรศัพท์ แล้วคุณถึงจะตอบกลับได้ แต่ว่าตรงนี้มันสามารถอ่านข้อความการแจ้งเตือนได้นะครับ ส่วนเรื่องของเอ่อ Google Assistant อะไรก็ใช้ได้เหมือนเดิมปกตินะครับ แต่ว่า แค่มันจะจำกัดฟีเจอร์การโทรเข้าโทรออก แล้วก็เรื่องของการตอบกลับข้อความผ่าน Smart Watch แค่นั้นเอง แล้วก็เรื่องของการซิงค์ข้อมูลต่างๆ มันจะ ค่อนข้าง ยุ่งยากลำบากนะครับ ผมว่าหลายๆคนก็คงรีวิวไปแล้ว อันนี้ก็คือเป็นตัวของ iPhone สิบสาม จากการที่ผมใช้งานมาประมาณ ตั้งแต่วันที่แปดอะตั้งแต่ที่เขาเปิดให้ walk in อะก็คือผมได้เครื่องมาวันนั้นเลยนะครับ ก็คือเดินเข้าช็อปแล้วก็ได้เลยนะครับ ถามว่าเรื่องเล่นเกมเรื่องอะไรมันก็โอเคไหมเครื่องใหม่มันโอเคอยู่แล้ว คือคุณไม่ต้องพูดถึงเรื่องนั้นหรอก เพราะว่าเรื่องเล่นเกมเครื่องใหม่มันโอเคอยู่แล้ว แล้วก็หลักๆที่ผมเจอก็คือมีบั๊กอยู่แค่สองตัวก็คือเรื่องของกล้องนะครับ กล้องมันก็จะแบบว่า ชิ้นเลนส์มันจะกระตุก แล้วก็เรื่องของตัว App Store ที่มันยังไม่ ไม่สามารถที่จะแบบว่า มันต้องมากด Connect อะไรของมันเนี่ยนะต้องมากดแบบ ให้เชื่อมต่อเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยคุณต้องมากด Try again อย่างเงี้ยนะครับ ก็คือ หลักๆที่ผมเจอก็จะมีอยู่แค่ประมาณนี้เรื่องของบั๊กนะครับ
สำหรับคลิปนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าใครชอบนะครับ ผมก็ฝากให้คุณ กดติดตามหรือว่า subscribe ผมมานิดนึงแล้วกันนะครับ หรือว่าถ้าใครมีคำถามผมก็พิมพ์คอมเมนต์ไว้ข้างล่างก็ได้ หรือว่าถ้าเกิดว่าคุณมีข้อมูลใหม่ๆที่ อยากจะแก้ข้อมูลที่ผมสื่อสารออกไปนะครับ คุณก็สามารถพิมพ์มาที่คอมเมนต์ได้เลยนะครับสำหรับครั้งนี้ผมก็ขอลาไปก่อน เจอกันใหม่ในครั้งถัดไป สวัสดีครับ บาย